พักกันก่อนสักครู่ครับ ช่วงหน้าต๊อบพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูโป๊ะเรือถีบข้ามฟากคลองแสนแสบด้วยแรงขามนุษย์ครับ ว่าแต่จะเป็นอย่างไรอยู่ย่านบางกะปินี่เองครับอีกสักครู่มาพบกันครับ
ค่ะ
เหมือนเรือเป็ดเนี่ยหรอเหมือนเรือเป็ด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับ ผมก็มายืนอยู่ที่ภาพของโป๊ะเรือข้ามฟากจากขาถีบของมนุษย์นั่นเองครับ อยู่ริมคลองแสนแสบย่านบางกะปิกรุงเทพครับ บรรยากาศไม่ค่อยคุ้นตาใช่ไหมว่าทำไมผมถึงมาอยู่เรือข้ามฟากแบบนี้ แล้วหน้าตาอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ แน่นอนครับว่านี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ภาพบรรยากาศที่ผู้คนใช้โป๊ะเรือข้ามฟาก พูดยังไม่ทันขาดคำเลยฮะถึงแล้วครับ นี่ครับข้ามฝั่งคลองอยู่แถวแถวบริเวณโรงเรียนสุเหร่าคลองจั่นย่านบางกะปิ ถ้าหากมองจากฝั่งนู้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือวัดกลางนั่นเองครับ ถัดมาก็จะเป็น มัสยิด ริดวานุ้ลอิสลามคลองจั่นนะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับ นี่คือเป็นวิถีชีวิตของคนไทยนะครับที่อยู่ อาศัยอยู่บริเวณริมคลองแสนแสบนะครับ ได้ทำกิจการโป๊ะเรือถีบข้ามฟากมานานเป็นระยะเวลากว่า 30 ปีแล้วนะครับ ซึ่งบรรยากาศที่เห็นแบบนี้แหละครับ ก็เลยเป็นอารมณ์ของยามเช้าๆที่จะมีทั้ง ทุกสาขาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนที่ข้ามฝั่งไปโรงเรียน คนทำงาน ยามเช้าก็จะมีผู้คนที่นับถือศาสนาอิสลามนั้นข้ามฟากเพื่อไปทำพิธีละหมาดที่มัสยิด และนอกจากนี้ยังมีพระภิกษุสงฆ์บิณฑบาตยามเช้าก็ใช้บริการเรือข้ามฟากแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เท่าที่เห็นเนี่ยอาจดูโคลงเคลงหน่อยเพราะว่ายามเช้าๆแบบนี้เนี่ยเรือคลองแสนแสบนั้นสัญจรผ่านด้วยความเร็ว พอมาถึงจุดนี้เขาเห็นว่ามีโป๊ะเรือข้ามฟากเขาก็จะชะลอให้เรือนั้น อยู่ในสภาพที่สามารถที่จะไปได้อย่างที่เห็นนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ใช้บริการโป๊ะเรือข้ามฟากด้วยขามนุษย์กันครับ เอาละครับมาอยู่คนที่เขารอเรือถีบเพื่อที่จะข้ามฟากแล้วนะครับ พี่ครับใช้เรือถีบนี้มานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ 10 ปีแล้ว
เป็น 10 ปีแล้วเหรอครับมา
ใช่ตั้งแต่ลูกตั้งแต่ มาเริ่มเรียนตอนอนุบาลเลย
อ๋อนี่คือใช้เพื่อข้ามฟากไปไหนครับ
ก็ไปโรงเรียน
อ๋อไปโรงเรียนนี่พาน้องๆสองคนนี้ฝาแฝดกันด้วย
จ้ะ
กลัวไหมลูกเวลาข้ามคลองด้วยเรือถีบ
ตอนแรกก็กลัวอยู่
เหรอแล้วตอนนี้ล่ะ
ไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวเก่ง
ไม่กลัวละเก่งละแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างชอบไหมเรือถีบแบบเนี้ย
ชอบ
ชอบเหรอเคยเห็นที่ไหนมาก่อนไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยครับ
ไม่เคยคือมาใช้ที่นี่ครั้งแรกเลยว่าง่าย
ครั้งแรก
ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม ตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่
ครับ
เหรอ แล้วนี่เขาคิดค่าบริการยังไงครับ
ก็ผู้ใหญ่2 บาทเด็กบาทหนึ่งแต่สมัยนี้ก็ไม่ค่อยเก็บหรอกเด็ก
อ๋อ เราเด็กๆก็ไม่เก็บเหรอ
จ้ะแต่หนูให้เขาเองแต่เขามา
อ๋อคือแบบช่วยกันทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ๋อก็คือเป็นการข้ามฟากที่อำนวยความสะดวกให้เด็กๆใช่ไหมครับส่วนใหญ่นี่เป็นคนแถวนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ จ้ะ ก็อยู่แถวเนี้ยอยู่ตรงโรงพยาบาลราม
อ๋อแล้วก็เข้ามาทางซอยทะลุทางไหนได้บ้างครับซอยเนี้ย
ก็สองซอยค่ะ ซอยนี้กับซอยนี้
อืม
ได้ออกได้หลายซอยออกถนน
อ่ะอ๋ออันนี้คือไปโรงเรียนไหนครับ
ตรงหน้าโรงพยาบาลได้หลายซอย เนี่ยสุเหร่าคลองจันทน์
อ๋อโรงเรียนสุเหร่าคลองจั่นเขตบางกะปินี่เองใช่ไหมอ้าวเรือมาแล้วโอเคขอบคุณมากนะครับไปเดินทางดีๆครับขอบคุณครับ
จ้ะ จ้ะ
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าของกิจการโป๊ะเรือถีบข้ามฟากด้วยขามนุษย์แล้วนะครับรู้จักกับบังล้อหรือว่าคุณสมพรสันสิรินะครับสวัสดีครับบังล้อครับ
ครับผม สวัสดีครับ
นี่ครับบังล้อครับทำมาเห็นบอกว่า30กว่าปีแล้วทำตั้งแต่รุ่นบังล้อเองหรือว่าก่อนหน้านี้นะครับ
ครับผม ใช่ครับ รุ่นแม่อะครับ
คุณแม่เลยฮะโอ้แสดงว่าราวๆ30กว่าปีก่อนนู้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ๆ 30กว่าปีก่อนครับ
ครับแล้วแนวคิดในการใช้รอกใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
มาจากอะไรครับ
มาจาก คือตอนนั้นคือนั้นรุ่นพ่อนะพ่อเขาสมัยก่อนคนอิสลามอะเขาจะไปกินบุญทำบุญ
ครับ
แล้วเขาก็นั่งอยู่ในห้องห้องที่เขามีม่านน่ะ
อืม
เคยเห็นม่านไหม
ม่านแบบเอาไว้
ที่เขาดึงข้างเดียวแต่มันอาใช่แล้วที่ม่านเนี่ยมันจะดึงข้างเดียวแต่มันสามารถวิ่งไปวิ่งกลับได้
รอกมีรอกดึงใช่ไหม ครับ
นึกออกได้ไหมครับ
อืมนึกออกครับ
เออแล้วใช้แนวคิดตัวนั้นน่ะมาใช้
อ๋อซึ่งม่านสมัยก่อน
เป็น
แบบรอกแบบนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ
มีครับมีคือเวลาดึงขวาก็วิ่งไปตรงเวลาดึงซ้ายก็วิ่งกลับมาประมาณนั้นน่ะ
ครับ อืม
ก็นี่ลักษณะเดียวกัน
ครับด้วยการใช้แรงของขามนุษย์เนี่ยถีบเอง
ครับ ใช้แรงใช่
อ๋อผมเห็น
ก็ดัดแปลงเป็นรอกคือรอกม่านก็คล้ายๆกับรอกเรือตัวเนี้ยคล้ายๆกัน
ครับ
แต่อันเนี้ยคือดัดแปลงเราใช้สลิงเส้นใหญ่กว่าอันนู้นก็ใช้เชือก
ครับ
ครับ
นี่ครับบรรยากาศยามเช้าอย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับผู้คนก็มาใช้บริการอยู่เรื่อยๆเลยเนี่ยบางล้อก็ขานี่หมึกเลยครับเป็นปลาหมึกเลยครับเป็นหนวดปลาหมึกเลยครับอย่างเงี้ยยุ่งงี้ยุ่งงี้
ใช่ๆๆก็ใช้ความเคยอะครับใช้ความเคยชิน
ที่เราคุยไปด้วยเนี่ยบางล้อก็ต้องถีบไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยไม่ใช่แค่บางล้อให้สัมภาษณ์เราอย่างเดียวนะฮะ
ครับๆๆ ครับผม
แล้วบางล้อครับตอนเช้าๆเนี่ยเรือด่วนคลองแสนแสบนี่เขาวิ่งเร็วมากเลย
เร็วแล้วก็แรง
พอ ถึงตอนนี้
ครับ
เขาเบาให้ด้วยนะ
เขาบางลำก็เบาแต่บางลำ
เหรอ
ก็อาศัยได้ค่าเที่ยวได้รอบเที่ยวเหมือนกับรถเมล์
แต่ว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไงนะฮะ
ไม่เคยครับไม่เคยแต่เคยตอนก่อนเนี่ยเค
ครับ เคยมีเหมือนกันนะครับ
ยมีตอนเริ่มใหม่ๆคือ คนขับอาจจะไม่ชำนาญเกี่ยวกับการขับมันก็มาเบียดเรือ
ครับ
บางทีสลิงขาดที่เสาที่ร้อยรอกเนี่ยมันหัก
อ๋อ เพราะที่เราเห็นนี่คือ
แต่ก็ไม่เกิดอันตรายถึงกับ บาดเจ็บอะไรมากมาย
เป็นเสาไม้ส่วนบุคคลของ
อย่างดีก็ซ่อมเรือเขาก็ให้ค่าซ่อมค่าอะไรมาเนี่ยนะ
ครับ อ๋อคือมาช่วยดูแลด้วย
พอตอนหลังเลยเขาก็ ขับดีขึ้นแต่ว่าบางทีมารยาทอะไรต่างๆเห็นไหมคลื่นมัน
อืม ใช่
น้ำมันกระเด็นมาถึง
เพราะเดี๋ยวนี้เขามีเขื่อนเป็นตลิ่งนะฮะใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็น้ำมันก็เกิดกระเซ็นขึ้นมาเปียกคนเดินบ้างอะไรบ้างแต่เราก็ตะโกนพูดเขาเบาๆหน่อยนะครับอะไรอย่างเนี้ย
อืม ครับครับ
บางคนเขาก็เบาให้แต่บางคนก็ ปกติมันแล้วแต่มารยาทของแต่คนไอ้พครแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะครับ
อืม ครับครับอืมแต่ว่า
นี่เนี่ยอย่างเข้ามาอย่างเงี้ยโอเคเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ย
เนี่ยนี่ใช่ไหมอ๋อนี่เดี๋ยวเขาก็จะเบาให้
ใช้ได้ แต่ลำที่ผ่านๆมาที่เคยเห็นที่วิ่งแรงๆอ่ะนะ ปึ๊บมาคนบางทีเดินไปทำงานไปลงเรือก็เปียกไปอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อใช่อยู่โป๊ะเนี่ยบางทีสวนกันไปสวนกันมาน้ำนี่โอ้โหซัดเข้ามา
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ แล้วบรรยากาศแบบนี้เนี่ยเทียบกับสมัยก่อนผมเชื่อว่าถ้า30กว่าปีที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเท่ากับว่ากิจการโป๊ะเรือถีบข้ามฟากเนี่ยเกิดมาก่อนที่จะมีเรือด่วนคลองแสนแสบซะอีก
ก่อน ครับก่อน
แต่ก่อนนี่แต่ก่อนเนี่ยใช้รอกแบบนี้ทำมา
แต่ก่อนไม่มีเรือ ใช้รอกแบบนี้
ก่อนหรือเปล่าหรือว่าแต่ก่อนมีการส่งคนข้ามฟากกันยังไงฮะ
ส่งคนข้ามฟากเป็นเรือพาย
เรือแจวเหรอครับเรือพายแจว
นะฮะเรือแจวสมัยก่อนเป็นใช้พายแต่เหมือนกับเรือแจวแหละแต่จะใช้พาย
อ๋อ ครับ อย่างนี้มีโอกาสไหมที่ว่าจะมีคนเข้ามาทำสะพานให้อย่างเงี้ยครับมันจะเป็นไปได้ไหมมันจะดีกว่าไหมครับบังล้อ
ก็ ทีแรกก็มีโครงการมีสะพานมีพวกสสพวก สกอะไรเงี้ยนะเขาก็มาจะมาทำแต่ว่าที่เนี่ยมันเขาก็เป็นที่ของเอกชนไงเขาบอกว่าทางงบประมาณมาต้องโอนให้กับกทม
ครับอืม อ๋อ ครับ
ทีนี้ ทางคือปู่ย่าตายายพ่อแม่เขาก็สร้างสมมาเขาก็ไม่โอนให้
อืม
เขาก็บอกเอาแบบนี้แหละไม่โอนพระโอนให้ปุ๊บมันจะเป็นทางสาธารณะแล้วก็ควบคุมยาก
อืมอ๋อครับครับเอาล่ะครับนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับที่เราได้นำให้คุณผู้ชมได้เห็นกันว่านี่แหละครับไม่น่าเชื่อว่าเป็นภาพที่ไม่ค่อยคุ้นตากันเลยทีเดียวสำหรับกิจการของเรือถีบเป็นแบบโป๊ะเนี่ยข้ามฟากด้วยนะครับอันนี้ให้บริการทั้งวัน24ชั่วโมงเลยใช่ไหมฮะ
อะไรประมาณนั้น ใช่ครับ ครับ 24 ชั่วโมงครับ 24 ชั่วโมง
เห็นบอกว่าตอนเท่าไหร่เนี่ยตี 5ถึงเที่ยงคืนขึ้นป้ายไว้ว่า2บาท
ใช่
ส่วนเที่ยงคืนถึงตี 5 5บาทเอาละครับวันนี้ครับขอบคุณมากนะครับบังล้อครับที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับ
ใช่ ครับ ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับคือวิถีชีวิตยามเช้าของเจ้าของเรือกิจการโป๊ะเรือถีบข้ามฟากซึ่งคอยให้บริการแก่ผู้ที่จะข้ามฝั่งคลองแสนแสบนั่นเองครับวันหนึ่งเนี่ยผมถามกับบางล้อแล้วนะครับว่าได้กำไรสักไม่กี่ร้อยบาทหรอกครับก็ถือว่าไม่ได้คุ้มค่าอะไรกับการรักษาชีวิตของผู้ใช้บริการโป๊ะเรือด่วนข้ามฟากแบบนี้นะครับ พักกันก่อนครู่เดียวครับช่วงหน้าติดตามตอนแมลงวันครับ